ก็เพลินมีพี่แพทนะครับอยากฟังเรื่อง ผีนะครับที่ค่ายลูกเสือ ถ้าจำไม่ผิดแถว อุทัยธานีนะครับ ก็ผมเนี่ยได้รับมอบหมายมีคำสั่งให้ไป อบรมนะครับ บี ที ซี อ่ะเนาะอบรม บี ที ซี ก็คือเอาครูเนี่ยไปอบรมเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนกับคุณครูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เป็นตัวแทน จากคนคุณครูประมาณ สี่ห้า ท่านนะครับที่ไปด้วยกันนะครับ วันแรกที่ไปถึงนะครับที่อุทัยธานีอากาศร้อนมาก ร้อนแบบโหแห้งแล้งครับ ถ้าเปิดดูในรูปอ่ะจะรู้เลยว่าแบบมันเป็นแบบหญ้าแห้งๆแบบไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นอะไรครับ ทีนี้ ตอนแรกที่ผมไปถึงเนี่ยมันก็จะมีรถน้ำก่อนเลย มีรถน้ำวิ่งมา เพราะน้ำไม่มีครับมันแห้งแล้งจัดนะครับ ก็เลยมีรถน้ำวิ่งมาใส่น้ำเพื่อให้พวกคุณครูเนี่ยอาบ แล้วคุณครูก็จะมาจากหลายพื้นที่มากนะครับ ในภาคกลางนะครับสุพรรณบุรีแบบนครปฐมนครสวรรค์อะไรมาหมดเลยครับ ทีนี้เนี่ย ตอนช่วงเก็บของเก็บอะไรมันก็ไม่มีอะไรนะครับ พอตอนช่วงคืนเนี่ยผมก็นอน ตอนกลางคืนนอนก็นอนหลับไปแล้วล่ะครับหลับไปแล้วทีนี้เนี่ยเวลานอนเนี่ยมันจะเป็นชาร์เตอร์เขาเรียกว่าชาร์เตอร์นะครับ เขาจะให้หัน เท้าเนี่ยเข้าหากัน แล้วก็เอาหัวพิงกำแพงนะครับเพราะจะเป็นกำแพงสองด้านนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนประตูโล่งๆครับเป็นหน้าต่างโล่งๆไม่ได้มีหน้าต่างด้วยนะครับเป็นโล่งๆเลย ทีนี้เนี่ย ผมก็นอนประมาณสัก สี่ห้าทุ่มแล้วหลังจากเลิกกิจกรรมแบบที่ทำกับพวก คุณครูที่เขาสอนเรานะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ นอนไปสักพักหลับไปแล้วครับหลับไปแล้ว ก็ได้ยินเสียงแบบ เสียงดังตุ๊บ โอ้โห ตุ๊บแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าตื่นเลยครับแบบตื่นเลย ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยเสียงอะไรอะไรเงี้ยตกใจ แบบว่าเวลาเรานอนอยู่แล้วอยู่ๆมันมีเสียงอะไรตกดังๆนะครับ มันก็จะตื่นตื่นใช่ไหมฮะตกใจเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคงไม่มีอะไรตกแล้วแหละก็นอนต่อครับ พอนอนต่อไปได้ประมาณสักไม่ถึงห้านาทีเหมือนกำลังจะหลับแล้วครับกำลังจะหลับอีกอีกรอบนึงแล้วมันก็ตบอีกโอ้โหตบทีนี้แบบแรงกว่าเดิม ผมว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงข้างๆชาร์เตอร์ครับผมจำได้ว่ามันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับจำไม่ได้ ไม่ได้สังเกตว่าเป็นต้นอะไรแต่เป็นต้นไม้สูงครับแล้วก็ เป็นต้นไม้ใหญ่น่ากลัวด้วย เออแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับพอ พอประมาณสัก ทีที่สองเนี่ยก็เริ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอสักพักก็หลับอีกครับหลับคิดว่าคงไม่น่าเป็นไร นะฮะ เสร็จแล้ว พอครั้งที่สามมันก็ตบอีกทีนึงครับผมก็ตื่นเลยทีนี้ตื่นแล้ว โหสักเครียดแล้วทีนี้แบบไม่ใช่แล้วเพราะเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่แบบลูกอะไรร่วงธรรมดาละมันเป็นเรื่องที่แบบ น่าสงสัยแล้วว่ามันมันคืออะไรแต่ผมก็ไม่กล้าลุกเลยนะผมก็นั่งเอ้ยนอนนอนแบบนอนไปอะ พอสักพักหนึ่งอะ ผมก็ มองไปรอบๆครับเห็นทุกคนน่ะนอนหมดแล้วฮะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เลย หันไปเจอคนข้างๆที่นอนอาจารย์ท่านหนึ่งอะครับชื่ออาจารย์ป๊อป เขาก็ หันไปนอน หันหันมาหาผมพอดี เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ เขาก็กระดุกกระดิกผมก็บอกเอ้าอาจารย์ยังไม่หลับเหรอครับ ทีนี้ก็บอกอ๋อยังไม่หลับนะครับ เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ได้ยินเสียงอะไรไหมครับมันดังมากเลยอะ โอ้ได้ยินสิครับ เอ้าโดนเหมือนกันเหรอครับเนี่ย โอ้โดนเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยนอนไม่หลับเลยเนี่ย ผมก็เลยเอาตายแล้วจะทำไงดีทีนี้ก็เลยนอนกันอยู่สักพักหนึ่งครับ ก็มองหน้ากันนะนอนมองหน้ากัน แล้วพอเสร็จแล้ว อาจารย์ป๊อปเขาก็โทรหาหรือว่าตอนนั้นมันมีโทรศัพท์นะฮะแต่ยังไม่มีพวกไลน์พวกอะไรยังไม่มีครับเมื่อเก้าปีที่แล้วนะฮะ อันนี้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนเขาที่อยู่อีกชาร์เตอร์นึงแต่มันก็ไกลไหมนะฮะ เขาก็บอกว่าเนี่ยที่เนี่ยมีมุ้งเอ้ยมีไม่ใช่มุ้งครับเป็น อ่าบาน เหมือนมุ้งลวดที่แบบว่าติดตามหน้าต่างอะไรเงี้ย แล้วก็มีพัดลมด้วยซึ่งที่ผมนอนนะมันไม่มีพัดลมนะฮะ คราวนี้อาจารย์ป๊อปก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวไปกับผมแล้วก็ไปหาที่นอนเอาข้างหน้ากันไปนอนเบียดๆกันอะไรเงี้ย ผมก็ลุกไปกับอาจารย์ป๊อปนะครับลุกไปเนี่ยระหว่างทางลุกเนี่ยมันไม่มีไฟนะฮะ มันจะมีไฟแค่จุดเดียวคือจุดกองอำนวยการนอกนั้นน่ะมันปิดหมดเลย มืดหมดเลยคือผมต้องใช้วิธีการก็คือ ต้อง ต้องต้องเดินแล้วก็เอาไฟมือถือส่องไปครับส่องเสร็จแล้วก็ต้องเดินค่อยๆเดินเลาะไปเลาะไปนะฮะ ประมาณสักเกือบเกือบโลได้นะฮะก็นานกันนะครับเวลาเดินไป มันก็จะเป็นป่าป่าน่ากลัวน่ากลัวครับมองไปที่ไหนก็มืดหมดเลยอะ ทีนี้ผมก็เดิน ไปถึง shelter ที่เพื่อนของอาจารย์ป๊อป อาจารย์ป๊อปก็บอกว่า ก็เขาก็มาเจอเพื่อนเขาก็ดีใจกันใหญ่เลยครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีที่นอนแต่เผอิญผมเนี่ย ที่นอนมันเต็มเพราะคนน่ะมันนอนกันเยอะเลยหลายคนมีพัดลมพัดลมใครก็อยากนอนที่นี่ครับ ทีนี้ปุ๊บ ผมไม่มีที่นอนผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ นั่ง นั่งแบบนั่ง หัวโผล่ขึ้นมาเงี้ยแล้วก็นอนไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าครับอาจารย์เดี๋ยวผมกลับไปนอนที่เดิมโอ้โห แล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูครับว่าการไป นอนที่เดิมผมต้องเดินกลับเป็นเกือบกิโลครับ เพื่อที่จะเดินไปให้ถึง shelter ที่ผมนอน ผมก็ตัดสินใจว่าก็ต้องไปแล้วเพราะว่าเริ่มง่วงนะฮะ ผมก็เลยเดินกลับมาพอตอนเดินกลับมาเนี่ยก็ระแวงไประแวงมาครับเพราะว่ามันมันมืดมากแล้วเดินคนเดียวด้วย ทีนี้ปุ๊บผมก็เอาไฟมือถือส่องนะครับเดินมาเดินมาเดินก็ระแวงหลังไปเรื่อยเลยครับน่ากลัวมากแล้วแบบมาคนเดียวครับประมาณเที่ยงคืนแล้วล่ะ ทีนี้ปุ๊บพอมาถึง shelter ครับผมก็มองอะไรไม่เห็นข้างๆเลยนะผมก็ไม่กล้าส่องไฟไปด้วยนะ ทีนี้ปุ๊บก็ด้วยความที่แบบกลัวนะผมก็เลยตัดสินใจ เข้า shelter เสร็จถอดรองทงรองเท้าอะไรเรียบร้อยเข้า shelter เปิดปุ๊บ ก็นอน อันนี้นอนมันก็เอาอีกโอ้โหผมก็ ผมก็คิดว่าผมจะรอดพ้นแล้วนะ มันก็เล่นผมถึงตีสามเลยนะไอ้ตุ๊บตุ๊บเนี่ยแหละเล่นถึงตีสามเลย พอตีสามปุ๊บโหมันก็เริ่มจะต้องลุกขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็ต้องลุกขึ้นมาแบบทำกิจกรรมอะไรของลูกเสืออีกใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็เลยแบบ คืนนั้นนะครับทำเข้าเท่ากับว่าผมมันนอนไม่หลับเลยเพราะว่าเวลาผมจะนอนปุ๊บมันจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บตลอดเลย พอผมจะนอนหลับๆเนี่ยตุ๊บมาอีกแล้ว ทีนี้ปุ๊บผมก็เลยพอตื่นเช้ามาผมก็ทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็ปลุกตีห้านะครับผมก็ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันครูทุกคนเขาก็ล้างหน้าแปรงฟันกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บผมก็เจออาจารย์อยู่ท่านหนึ่งครับอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ แกแกก็ไม่กลัวเลยนะแกนอนแบบเหมือนเอาเต็นท์มานอนนะครับโอ้โหโชว์เก่าจริงอะไรแกเอาโชว์ เอาเต็นท์มานอนเลยแล้วก็นอนข้างนอกนะครับเสร็จแล้วผมก็เล่าเล่าให้แกฟังแกก็บอกโอ้ยไม่มีหรอกผีอ่ะ เนี่ยผมเนี่ยนอนเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรเลยอะไรเงี้ยโอ้โหบางที บางทีอาจารย์เขาก็จูนไม่ติดเปล่าวะแต่เราเนี่ยแม่งจูนติดไงเผอิญว่าเขาก็คงจะมาบอกว่าให้มาเออแบบ เหมือนทำบุญให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ปุ๊บผมก็เลยพอพอคืนที่สองผมอ่ะกับอาจารย์ป๊อปก็มองหน้ากันละ ว่าเอ้ยระหว่างนอนคืนนี้กูจะเจออีกไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็ นอนคืนที่สอง ผมก็ไหว้พระเลยนะไหว้พระ เพราะคืนแรกผมไม่ได้ไหว้พระหรอกผมก็ไปนอนเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วอ่าแล้วพอเสร็จแล้วพอคืนที่สองก็เงียบครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่เงียบเลย ไม่มีเลยเงียบกิ๊บนอนหลับสบายครับ พอพอมาคืนที่สามซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะฮะ ผมก็ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห พอคืนที่สาม ไอเสียงตุ๊บมันมันมาอีกครับ โอ้โหมันมาอีกมาประมาณ สองสามรอบอ่ะผมสะดุ้งตื่นสองสามรอบอ่ะ แล้วผมก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยมัน มันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยผมก็ สงสัยอะเนาะ ผมก็เลยเอาไฟอ่ะส่องไปเลยว่ามันคืออะไรที่มันร่วงลงมา แล้วผมก็ปลุกอาจารย์ป๊อปไปด้วยนะช่วยให้ไปดูกันอะว่าเฮ้ยมันคืออะไรสรุปว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่แบบสูงอะแล้วก็ดูแล้วไม่น่ามีลูกอะไรนะครับ ถ้าหล่นเนี่ยมันก็ต้องเป็นลูกที่ใหญ่มากเหมือนคล้ายๆมะพร้าวอะครับ แต่นี้พอดูแล้วว่ามันมันไม่ใช่ มะพร้าวนะมันเป็นเหมือน ลูกหรือว่าอาจจะเป็นไม้ ก้อนไอ้กิ่งใหญ่ครับแต่ว่า มันก็ไม่มีนะ ไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลยเพราะผมส่องไปแล้วว่าไอ้ที่ตุ๊บๆอ่ะผมรู้ว่ามันจะต้องเด้งอยู่ประมาณไหนแล้วพอตอนเช้าของวันที่หนึ่งอ่ะพอผมโดนแล้วปุ๊บผมก็ไปดูมันก็ไม่มีอะไรครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็เลยจดจำเลยว่าอ๋อเวลาเราไป สถานที่ต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับเราก็ต้องมีการแบบบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับไหว้พระก่อนนอน เพราะว่าถ้าเราไม่ไหว้พระก่อนนอนเนี่ย บางครั้งเนี่ย คือ แบบเจ้าที่เจ้าทางอ่ะเขาก็เห็นเราแบบมามาแล้วไม่บอกไม่กล่าวอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็เป็นประสบการณ์นะที่แบบน่ากลัวเลยแหละครับผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆแล้วก็มืดด้วยที่อุทัยธานีนะครับก็ขอแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์นี้นะครับให้กับ พี่แพทนะครับแล้วก็ใครที่ฟังผมอยู่นะครับก็ขอให้สนุกสนานแล้วก็เดี๋ยวคบ พบกับคลิปเสียงใหม่นะครับ ในวันอื่นๆนะครับที่มีเรื่องเล่าอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ